อ่ะแล้วก็มาติดตามเรื่องราวของผู้จัดป้ายแดงคนนี้พี่ติ๊กกัญญารัตน์ค่ะเรียกว่าทำทั้งภาพยนตร์เป็นผู้จัดรายการตอนนี้ก็หันมาทำละครแล้วแล้วก็ดึงพระเอกสุดฮอตเพื่อนคณินจากสุดแค้นแสนรักนี่แหละมาแสดงนำนะคะ ซึ่ง เรียกว่าเพื่อนคณินนี่ฮอตมากเพราะสุดแค้นแสนรักก็ออกอากาศช่อง SD ตอนนี้ก็มีละครใต้เงาจันทร์ที่กำลังออกอากาศทางช่อง 3 HD แล้วก็ล่าสุดนี่แหละก็มา fitting ละครเรื่องใหม่แนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ชื่อเรื่องรักพลิกล็อกนะคะ เรื่องนี้เพื่อนคณินบอกว่าต้องพลิกบทบาทเลยอะ จะมารับเป็นหนุ่มเจ้าชู้ชอบโปรยเสน่ห์ชื่อกิตติพัฒน์นะคะ แล้วก็จะต้องเป็นแบบคนที่คอยดูแลสโมสรขี่ม้าของคุณพ่อประกบน้องบัว น้องบัวแห่งข้าบดินทร์น้องสายไหมมณีรัตน์สายไหมบอกเรื่องนี้ก็ต้องพลิกเลย กลายเป็นสาวเปรี้ยวจบจากเมืองนอก แล้วก็ต้องไปตัดผมสั้นขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีน้องออมสุชามารับบทเป็นสาวน้อยช่างฝันที่มีปมฝังใจกับการแข่งขันขี่ม้า แล้วก็ยังมีปีเตอร์เดนแมนนะคะมารับบทนักธุรกิจหนุ่มสุด perfect ระเบียบจัดใช้ชีวิตอยู่บนเหตุผล และกุ๊บกิ๊บน้องกุ๊บกิ๊บกิติยาที่จะมารับบทเป็นน้องสาวตัวแสบของเพื่อนคณินที่ห่วงพี่ชายมากๆซึ่งเห็นกุ๊บกิ๊บแล้วบอกว่าโอ้โหรับรองว่าเธอต้องสร้างสีสันเลยนะแค่ทรงผมกับดูเสื้อผ้า
นั่นน่ะสิ
แค่คือ
เอาซิ
ดูท่าโพส
ดู
โอ้โห
อลังการมากๆ ซึ่งบรรยากาศการ fitting เมื่อวานเนี้ยก็ดูเหมือนเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะรักพลิกล็อกยังไง ก็มีพระเอกนางเอกสองคู่ ไปดูดีกว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้แค่ fitting ก็รักพลิกล็อกไม่ถูกคู่แล้ว จะเป็นยังไงนะไปดูภาพค่ะ
ครับ
ชื่อรักพลิกล็อกนะครับ
ครับรักพลิกล็อกครับ
รักพลิกล็อกเอ้ย โปรยเสน่ห์อีกแล้วครับคุณผู้ชม
เวลาคือเขาจิ้นเรากันนะเราก็ <laughs> ไม่เวลาแบบชอบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือความที่แบบน้องๆเวลาไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาแบบมาผู้หญิงหมด แล้วเขาก็จะแบบมีผู้ชายมาคนนึงบ้างมาสองคนบ้างเพราะฉะนั้นก็อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ผู้ชายก็เลยจะจับคู่กันเขาก็เลยแบบว่าเล่นกันเอง
ครับ
แต่เพลินนิดนึงเดี๋ยวดูท่าเดินนะคะมีเริ่มแบบ <laughs> ไม่ใช่
แต่ที่สำคัญเนี่ยเจอวันแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโดนรูปครับ
มีการฟ้องด้วยอ่ะ ก็ความน่าสนใจของละครเรื่องนี้นะคะ ก็อยู่ที่มนต์เสน่ห์ของนักแสดงนะคะ ที่ได้สร้างสีสันในตัวละครต่างๆ ที่เขาได้มอบหมายไปนะคะ นอกจากตัวเรื่องที่จะน่ารักแล้วค่ะ เราได้ใส่ทั้งทุกๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฉากนะคะแล้วก็พวกเทคนิคต่างๆ รวมทั้งการถ่ายทำนะคะ ที่จะแบบว่าเราจะถ่ายทำคล้ายๆกับหนังก็ฝากละครเรื่องแรกของติ๊กด้วยนะคะสำหรับเรื่องรักพลิกล็อกค่ะ จะมาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ทุกคนก่อนนอนด้วยค่ะ
ม
จะรอดูเลยนะพี่ติ๊กนะ
ใช่ผลงาน
ผู้จัดสวยจังเลย
ใช่แล้วก็มาทำละครครั้งแรกนะคะตอนนี้พี่ติ๊กบอกว่าส่งนักแสดงทั้งหมดเนี่ยไปเรียนเวิร์กช็อปการแสดงแล้วก็ไปเรียนขี่ม้าด้วยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเพื่อนคณินก็ต้องมีความเป็นดูแลสโมสรขี่ม้าไงต้องมีความสามารถในด้านขี่ม้าน้องออมสุชาเองก็ต้องขี่ม้าเป็นด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็คอยติดตามบอกว่าจะเริ่มถ่ายทำประมาณเดือนสิงหาคมนี้ละค่ะ
ค่
ครับ
ทั้งหมดนี้คือเป็นข่าวบันเทิงที่นำมาฝากในเช้าวันนี้ค่ะ
ะ